สวัสดีครับคุณครู
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแม่กอกา แต่ว่าก่อนที่เราจะเรียนนั้นเราจะมา warm up ร่างกายกันก่อน เพราะยังไง เพราะตอนนี้มันเป็นตอนไหนคะ
ตอนเที่ยงค่ะ
เที่ยงร่างกายเราเป็นยังไงเอ่ยตอนเนี้ย
ร้อน
งั้นเรามา warm up กันก่อน ตาหูจมูกได้ไหม
ได้
อ่ะพร้อมกันค่ะสามสี่
ตาหูจมูก จับให้ถูกกับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก
กูจะเร็วขึ้นนะ เพื่อให้เรากระฉับกระเฉงมากกว่านี้สามสี่ตา
หูจมูกจับให้ถูกกับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูกตาหูจมูกจับให้ถูกกับจมูกตาหูจับไม่จับให้ฉันดูจับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูกนั่นใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
โอเค เริ่มเป็นยังไงแล้วบ้าง
กระฉับกระเฉง
กระฉับกระเฉงขึ้นแล้วเนาะแล้ววันนี้มีปริศนาคำทายมาให้นักเรียนได้ทายกัน มีปริศนาคำทายให้นักเรียนทายกัน อันแรก ฉันคือตัวอะไร ตัวยาวเลื้อยไปเลื้อยมามีพิษร้ายแรงคืออะไรคะงูหรือเปล่าเลื้อยไปเลื้อยมาเป็นอะไรคะฉันคืออะไรเลื้อยไปเลื้อยมา มีพิษร้ายแรง
งู
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะถูกต้องเลยต่อมาข้อที่สองข้อที่สองฉันคืออะไร เลี้ยงไว้ในเล้าขันปลุกทุกเช้าร้องใช่เหรอ
ใช่
คืออะไร
ไก่
ถูกต้องมากเลย ต่อมาข้อที่สามฉันน่ะคือตัวอะไร ตัวคล้ายๆแมว สีเหลืองสลับดำบางทีก็สีส้มสลับดำ
ไก่
ไม่ใช่
เสือเสือ
ถูกต้องค่ะปรบมือให้เต็มเลยลูกมาต่อมาข้อที่สี่ข้อที่สี่แล้วนะเราจะมีอยู่ห้าข้อ ฉันคือตัวอะไร ไม่มีขา แต่มีครีบว่ายไปว่ายมา
ช้าง
อะไรคะ
ปลา
โอเคค่ะถูกต้องข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย สัตว์อะไรเอ่ย ชอบร้องฮี่ฮี่รีบวิ่งเร็วรี่
ม้า
อะไรคะ
ม้า
ทั้งหมดนี้สังเกตไหมว่า มีคำว่าอะไรบ้างนะเมื่อกี้เนี่ย
ไก่ งู
เอาใหม่ไก่สะกดยังไงไก่สะกดยังไง
กอไก่ไก่ไก่
ต่อมาอันที่สองคือ
งู
งูงูอันที่สามคืออะไรคะ
ขอเอือเสือ
ขอเอือเสือ ต่อมาที่สี่คืออะไรคะว่ายไป
ปลา
อะไรเอ่ย
ปลา
สะกดพร้อมกันสิ
ปอ
อา
ปลา
ต่อมาสุดท้ายร้องฮี่ฮี่คืออะไรคะ
ม้า
สะกดพร้อมกันสิ
หมาไม่โทม้า
อ่ะสังเกตสิว่าทั้งหมดนี้เป็นยังไงคะ เหมือนกันตรงนึงนะ มันเหมือนกันตรงนึงคืออะไรเอ่ยไม่มี
ตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกดเก่งมากเลย สังเกตไหมว่าไก่มีตัวสะกดไหมลูก
ไม่
งูมีตัวสะกดไหม
ไม่
ไม่มีเสือล่ะ
ไม่
ปลาล่ะ
ไม่
และม้ามีตัวสะกด
ไม่
ไม่มีทั้งหมดนี้ล้วนแต่ไม่มีตัวสะ
กด
ตัวสะกดนี้จะอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะเด็กๆแม่กอกาจะเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะ
กด
แต่ว่ามีวรรณยุกต์ได้วรรณยุกต์มีตัวอะไรบ้าง
ไม้เอก
ไม้เอก
ไม้
ไม้โท
ไม้ตรีไม้จัตวาแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกด
ยกตัวอย่างในห้องเรามา คนที่ไม่มีตัวสะกด
เจ
มีชื่อว่า
เจ
เจเจเอ้าคนไหนเจเจยกมือขึ้นสิเอาคนไหนเจเจเอ่ยมีสองคนเหรออ่ะคนนี้เจเจสะกดชื่อเจเจพร้อมกันจอเอ
เจ
จอเอเจสองรอบเดี๋ยว
ปกติ
จอเอเจสะกดพร้อมกันสิ
จอเอเจจอเอเจอ่านว่าจอเอเจ
เจเจคำนี้คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เรื่องแม่กอกานี้จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันที่จะเป็นคำหนึ่งก็คือมีพยัญชนะต้นสองก็คือมีสระสามก็คือมีวรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้ อย่างเช่นคำนี้คำว่ามอามา การมาโรงเรียนการไปโรงเรียนการมาอย่างนี้หรือคำนี้คำว่ามอามามาไม้โท
มา
สองคำนี้แตกต่างกันไหมคะ
แต
แตกต่างมาคือมันไม่มีวรรณ
ยุกต์
แต่ว่ามันเป็นมาตรา แม่กอกาไหมคะ
ไม่
เป็นเพราะว่าอะไรคะ มันไม่มีตัวสะ
กด
ม้าล่ะม้าเป็นมาตราแม่กอกาไหม
เป็น
เพราะว่ามันไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน แต่ว่ามันมีวรรณยุกต์ก็คือไม้อะไรเอ่ย
ไม้โท
ไม้โท ทั้งสองอันนี้เป็นอยู่ในมาตราแม่กอกาไหมคะ
เป็น
เป็นเพราะว่า
ไม่มีตัวสะกด
ครูจะมีบัตรคำให้ แล้วให้นักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ อ่ะคำแรกคำแรกคำแรกคำว่าอะไรคะ
ปลาทู
ปลา
ปู
เจเจ
ปลาทู ปลาทู ปลาทู
เดี๋ยว ต่อมาคำที่สองคำว่า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าซอเอือเสือไม้โท
เสื้อผ้า อาผ้าไม่โทผ้า
ต่อมา
เสื้อผ้า
อันนี้สะกดพร้อมกัน
มา น้ำมออามาไม่โทมา นออามาไม่โทน้ำ
อ่านว่า ต่อมา
ปอ อูปู
ปออูปูอ่านว่า
ปู
ต่อมา
ตอเอาเปาไม่เอกเต่า
อ่านว่า
เต่า
เฮ้ย อันนี้มันอยู่ในปริศนาคำไทยนี่ปอ
ปอ อาปา
อ่านว่า
ปา
ต่อมา
ซอ โซ ซออาซา
อ่านว่า
โซฟา ลอโอโล มออามา
อ่านว่า
โลมา
อ่านไปเมื่อกี้เนี้ทั้งหมดนี้มันเป็นคือมาตราแม่อะไรคะ
แม่
แม่กอกาเพราะว่ามันเป็นยังไง
มันไม่มีตัวสะกด
ถูกต้องค่ะ เพราะว่ามันไม่มีตัวสะ
กด
นั่นเองไปนี้จะให้เล่นเกม เกมมีชื่อว่าให้พวกหนูจับบัตรคำขึ้นมาบัตรคำที่คิดว่าเป็นมาตราแม่กอ
กา
โดยจับคนละหนึ่งบัตรเท่านั้น
ผมไม่มี
หนึ่งบัตรเท่านั้น จับให้คนหนึ่งมาเลือกก่อน แล้วต่อมาค่อยคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนถัดไป
ฉันเลขที่หนึ่ง
จับไปแล้วเป็นยังไง จับไปแล้วจะให้แต่งประโยค แต่งประโยคจากคำที่หนูจับไป โอเคไหมคะ
เม
ไหนใครไม่เข้าใจตรงไหน ยกมือเลย
ยกมา
ไม่มีคนไม่เข้าใจนะ อ่ะคนแรก
ประโยชน์เจ็ดคำค่ะ
คำเดียวพอค่ะ แต่งประโยคคำเดียวพออ่ะมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะ ในการเล่นเกม
อันนี้ไม่ได้ยกมือ
เลขที่หนึ่งมาเลยค่ะคุณครูจะตีกระจายก่อนนะกระจายก่อน จำไว้นะ กระจายก่อนดีกว่า
หลับตาไว้เหรอคะ
ไม่ต้องหลับค่ะ ให้หนูเลือกคำที่มันเป็นมาตราแม่กอ กา นั่นเองค่ะคำในมาตราแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกด
เออนี่จะ ปืน
อ่ะเลือกมาเลยค่ะเปรี้ยว อันหนึ่งหนึ่งอันค่ะ
อ่ะโอเคแล้วก็ไปนั่งที่ ไป ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
นั่งที่เลยนั่งที่เลยไปนั่งที่เลย
โอมอ ตัวสะกด ตะลิ ลม ไม่ อันนี้ก็เป็นนะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น
ต่อไปเลย ห้ามบอกเพื่อน เปียกมาลูกมา
มันก็ บอกเอง ใช่ละ
เสร็จแล้วไปนั่งที่ค่ะเด็กๆเสร็จแล้วไปนั่งที่ค่ะ
ไม่เอานี่แหละน่ารักปลาถู
ค่ะไปนั่งที่เลย
ครับอันนี้ได้ไหมครับ
ได้
ครูครับอันนี้มันมีตัวสะกดใช่ไหมครับ
คำที่ไม่มีตัวสะกด ไม่ทราบค่ะโอเคเอาไปเลยค่ะ
คำที่ไม่มีตัวสะกด
ใช่ เหลืออยู่สองคำเหลืออยู่สองคำตรงไหนน้อย
ใช่ไหมครับ
โอเค
เด็กๆได้บัตรคำของตัวเองหรือยังคะ ได้แล้วค่ะคนแรกเลขที่หนึ่งยืนขึ้นค่ะ เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวได้คำว่าอะไรเอ่ย
ปลา
ไหนคะยื่นให้เพื่อนๆดูซิ คำว่าอะไรคะ
ปอ
คำว่า
อา ปลา
ปลออา
ปลา
เปรี้ยวลองแต่งประโยคให้เพื่อนฟังสิคะเกี่ยวกับปลา
ฉันตกปลา
ฉันตกปลาถูกต้องไหมคะมีคำว่าปลาอยู่ในนั้นไหมเอ่ย มีค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อมาเลขที่สอง มาเลยค่ะมาเลย เลขที่สอง เลขสองคำว่าอะไรเอ่ยเอาชูให้เพื่อนดูซิ คำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่าโลมา
โลมา
แค่หมายแต่งประโยคให้เพื่อนฟังซิ
อ้าวเจ้าหญิงน้อย
ฉันเจอโลมาเพื่อนบอกว่าฉันเจอโลมา มันมีคำว่าโลมาอยู่นั้นไหมคะ
มี
โอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ มาที่สาม คำว่าอะไรเอ่ย
มาน้
ม้าน้ำแต่งประโยชน์เพื่อนฟังหน่อยค่ะ ฉันดำน้ำเห็นม้าน้ำถูกต้องไหมลูก
ถู
กค่ะ เอาไปนั่งที่ค่ะ ต่อมาเลขที่ 4 เลขที่ 4 คำว่าอะไรเอ่ย เพื่อนคำว่าอะไรคะเนี่ย
ปลา
แต่งประโยคให้เพื่อนฟังสิ
ฉันกินปลาทู
ฉันกินปลาทูโอเคค่ะถูกต้องมาเลขต่อไป
เลขที่ 5 เลขที่ 5
เต็มคำว่าอะไรเอ่ย
ครูขาเลขที่
อ่านดูสิคำว่า ปูเต็มแต่งประโยคว่า
ฉันไปขุดปู
ฉันไปขุดปูอุ๊ยคงเป็นจะแซ่บเนาะคงเป็นจะแซ่บเนาะต่อมา
ฉันไปขุดหาปูก็ไม่บอกเขาเคยไปขุดปูแล้วได้ทำไมเราเหลือช่องคนสุดท้าย
คำว่า ให้เพื่อนดูซิคำว่าอะไรเอ่ย
โซฟา
โซฟาแต่งประโยคสิ
ฉันนั่งโซฟา
ฉันนั่งโซฟาโอเคค่ะถูกต้องไหมคะถูกต้องเอาปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายท้ายสุดสุดหล่อคำว่า
คนละ
คำว่า
เต่า
เต่าเอ้ามาเจเจแต่งประโยคมาสิ
เต่าปลาเจอเต่า
ฉันไปตกปลาและเจอเต่าถูกต้องไหม
ไม่
ถูกต้องไหมถูกเพราะมีคำว่าเต่าอยู่
ฉันเห็นเต่าอยู่บนบกโอเมก้า
ต่อไปนี้
ฉันเห็นเต่าอยู่บนตา
เมื่อพวกเราได้แต่งประโยคที่ในบัตรคำแล้ว คุณครูจะให้เราพวกเราทำใบงานนะคะ ใบงานง่ายง่ายเดี๋ยวจะให้เราระบายสีแล้วก็แต่งประโยคคำในแม่มาตราแม่กอกานั่นเอง
ที่ได้เหรอคะเอาชื่อเจเจ
เดี๋ยวจะให้เราแต่งประโยคนะ
ชื่อไม่
อ่ะอันดับแรกคุณครูเก็บบัตรคำก่อน
คำว่าเปรี้ยวไม่มีตัวสะกด
อ่านด้วยค่ะอ่านอันที่หนึ่งอะไรเอ่ยว้าว อันไหนขอดูผลงานของตัวเองหน่อยโอเค